สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องจูนบินอิสระนะคะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวัวซื้อมาใหม่นะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ ลมวอยๆ เดี๋ยวไปเบิ่งพร้อมๆ กันเลยค่ะ เอางัวมานาพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศค่ะ นี่ค่ะ ตัวออกมาใหม่ ให้ชมไกลๆ ค่ะ เป็นงัวท้อง 4 เดือนกว่าๆ ท้องกับ KF31 ค่ะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งลูกเพิ่น คลอดประมาณเดือนกันยาหรือเปล่า น่าจะกันยาค่ะ นี่ ใหญ่ แดง พอเบิ่งบ่ค่ะพี่น้อง เล็มหญ้าดีดี บ่เงยเลย นับตังค์ เซย เดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆ กินหญ้าดีคัก มันมา ท้อง 4 เดือนกว่า แดงแดงแฮง ปูน แม่ลูกอ่อน เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ ตัวนี้น้องดำ พู้นอยู่ไกลๆ โบพู้น บ่เงยเลย พู้นพี่น้อง นาใต้ๆ เขาเจ้าก็มานาคือกัน เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่ง ชึบ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปแล้ว ดี สวย ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ พู้นงัวเขาเจ้า บัวขาวมาแม่ มาเลย มาเลย เห็นงัวผู้อื่นบ่ได้ แต่สิไปก็ไป เมษาพาน้องมาเร็ว แดดฮ้อนพี่น้อง ไปเลย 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 เห็นเพื่อนบ้านแน่บ่ได้ โอ้ ลูกพริกแดงเด้นี่ วัวบัลลังก์ฟาร์ม อุ้ย น่าสิเป็นตัวแม่ให้เราเนาะ ลอกตั้งตะกูอยู่ วัวเรามีแต่โครงสร้างใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง พู้น มีแต่ตัวสูงๆ ใหญ่ๆ อย่ามาเด้ ไป ไป เมษาไป ไปเลย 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 ไป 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 ว่านแม่กับลูก เมษามาแม่ ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ